ยังคงคึกคักค่ะสำหรับการลุยหาเสียงวันที่ 3 ของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรค่ะ ซึ่งวันนี้เริ่มต้นกันที่ถนนสีลม ซึ่งถือว่าเป็นถนนธุรกิจเส้นสำคัญแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ
คุณชายสุขุมพันธุ์ลุยหาเสียงในย่านสีลมครั้งนี้ มาพร้อมกับนโยบายที่ว่าด้วยมหานครแห่งโอกาส โดยเสนอให้มีช่องทางการหารายได้ 3 ด้านหลัก ได้แก่การพัฒนาอาชีพ ที่จะยกระดับศูนย์ฝึกทักษะสำหรับคนทุกวัย เปิดสอนภาษาอังกฤษและภาษาจีน โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และด้านที่ 2 เปิดพื้นที่งานศิลป์ ให้คนรุ่นใหม่ที่มีแนวคิด ได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ โดยหลักๆจะให้บริเวณหน้าหอศิลป์และถนนพระอาทิตย์ เป็นพื้นที่สำหรับนำเสนอไอเดีย
ผมได้เริ่มโครงการ ใหม่ไปแล้วนะครับแต่ยังไม่แล้วเสร็จคือโครงการตลาดนัดในสวนสาธารณะครับที่เขตบางแคเราได้ที่มา100ไร่นะครับ ทำเป็นสวนสาธารณะแต่ข้างในจะมี ตลาดนัดครับมีตลาดนัด ที่ ทันสมัยมากและจะมีพื้นที่ที่แสดงความสร้างสรรค์ของคนรุ่นใหม่นะครับดังนั้น
อีกหนึ่งนโยบายที่คุณชายสุขุมพันธุ์จะสานต่อ คือการขยายพื้นที่งานทะเบียนราษฎร์ทุกๆ 4 มุมเมืองสำหรับให้ชาวออฟฟิศที่ไม่สามารถปลีกเวลามาทำธุรกรรมที่สำนักงานเขตได้ โดยจะเปิดบริการพิเศษในห้างสรรพสินค้า ขยายเวลาถึง 4 ทุ่ม เพื่อให้ทุกคนไม่ต้องเสียโอกาสจากการหยุดงานเพื่อติดต่อราชการ
เราต้องเป็นมหานครที่ให้โอกาสแก่ทุกคน คนทุกรุ่นทุกวัยนะครับไม่เฉพาะคนที่ทำงานเท่านั้นแต่คนที่ อยากทำงานเพิ่มเติมทำงานกลางคืนเพิ่มเติมนะครับ ดังนั้นการฝึกทักษะการเพิ่มขีดความสามารถ เพื่อเพิ่มศักยภาพของแต่ละบุคคลเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างมาก
เรียกว่าเป็นไม้เด็ดของทีมหาเสียงครั้งนี้ เพราะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อย่างนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ลงพื้นที่มาช่วยเรียกคะแนนจากชาวสีลมด้วย นอกจากจะได้ใกล้ชิดกับประชาชนตามศูนย์การค้าขนาดใหญ่ ที่เรียงรายอยู่ทั้งสองฟากถนนแล้ว ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่ซอยละลายซับซึ่งถือเป็นแหล่งช้อปปิ้งของคนวัยทำงานที่นี่ ตรงกับความต้องการของทีมหาเสียง ที่จะได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวออฟฟิศในช่วงพักกลางวันพอดี ยุทธศาสตร์การลงพื้นที่สีลมครั้งนี้ ก็เพื่อแสดงถึงการเป็นแหล่งธุรกิจใหญ่ของคนกรุงเทพ และเป็นจุดศูนย์กลางของอาเซียนในการประสานงานด้านเศรษฐกิจ โดยเน้นไปที่คนรุ่นใหม่ เพราะถือเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนากรุงเทพ ให้เจริญก้าวหน้าตามสโลแกน รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพ
แล้วก็สิ่งที่ พวกเราพยายามทำก็คือขอโอกาสให้กับคนกรุงเทพ นะครับ กรุงเทพเดินมาไกล ในการได้รับการยอมรับในหลายเรื่องนะครับ แล้วก็เรามีผู้บริหารที่เข้าใจเงื่อนไขและก็งานของกรุงเทพ ซึ่งก็ต้องการทำต่อแล้วก็ทำให้ดียิ่งขึ้นนะนี่คือโอกาสที่เราขอครับ ขอให้กับคนกรุงเทพนะครับแล้วเรา
มีทีท่าว่าจะเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆสำหรับศึกชิงเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพครั้งนี้ เพราะผู้นำจากทั้งสองพรรคการเมืองใหญ่ ต่างก็ร่วมลงพื้นที่เรียกคะแนนกันเต็มที่ แม้ยังเหลือเวลาอีกหลายวันในการหาเสียง แต่ตอนนี้ก็เริ่มลุ้นกันแล้ว ว่าเมื่อถึงเวลาชาวมหานครจะเลือกใคร และท้ายที่สุดคุณชายสุขุมพันธุ์คนนี้ จะได้กลับมานั่งเก้าอี้ผู้ว่ากรุงเทพอีกครั้งหรือไม่ เกษมอินทปัตถ์ถ่ายภาพ สุธิดา ปล้องพุดซา เนชั่นทีวี รายงาน